สวัสดีค่ะ ช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็ จะมาพา ปลูกกิ่งฝรั่ง ย่าจ๋าสั่งกิ่งฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดมาเนาะ นี่ค่ะ มาตอนบ่ายๆช่วงจะไปทางเย็นแล้วแหละ4 โมงเย็นแล้ว ย่าจ๋าก็เลยแบบลืมเอาแช่น้ำทิ้งไว้มันจะมาตอนแรกมันก็ ใบก็จะแห้งๆหน่อยเนาะ แต่ว่าก็ไม่ถือว่าเหี่ยวเนาะไม่ถือว่าเหี่ยวแต่เขาจะแห้งๆเหมือนแดดแรงเนาะ อยู่ในกล่องก็สภาพถือว่าโอเคค่ะ ย่าจ๋าได้มา สั่งมา4 กิ่งนะคะ แล้วย่าจ๋าก็ จะชำใส่ถุงดำเนี่ยค่ะไว้ก่อนเพราะเป็นกิ่งตอนเนาะย่าจ๋าก็ลองด้วยกาบมะพร้าวสับข้างล่างกำมือนึงแล้วก็เอาขี้วัวที่แบบว่าเก่ามากๆเนาะที่มันหมักผ่านฝนผ่านอะไรมาแล้วน่ะใส่ไปอีกสักกำมือนึง แล้วก็เอาแกลบนะคะแกลบ ไม่ได้หมักแต่ว่ามันนานมากแล้วมันผ่านฝนผ่านแดดมานานมากแล้วย่าจ๋าก็ลองก้นถุงไว้ แล้วอันนี้ก็คือ ดินในพื้นที่ของย่าจ๋านี่แหละก่อนที่ย่าจ๋าจะเอา ดินมาถมตรงนี้เนาะ แล้วก็ย่าจ๋าก็ตักดินใส่กระสอบไว้ ก็เอาดินธรรมดาดินเปล่าๆเลยดินไม่ได้ปรุงไม่ได้อะไรเลยแล้วก็เอาแกลบเก่านะคะแกลบเก่าที่ย่าจ๋าเอาไว้ที่สวน ซึ่งมันผ่านฝนผ่านอะไรมามากแล้วเนาะ แล้วก็จะดำๆกลายเป็นแกลบเก่าและผสมไป ประมาณกะเอาค่ะ คือเราจะเลี้ยงดูกิ่งตอนให้เขาแข็งแรงก่อนถึงจะเอาไปลงปลูกเนาะนะคะย่าจ๋าก็ผสมไปแล้วกะประมาณเอา ก็ดินจะมากกว่าแกลบนะคะเพราะมันมีแกลบตรงนี้แหละ พอรากเขาอย่างไปถึง แกลบมันก็จะทะลุไปผ่านถึงขี้วัวอยู่ข้างล่างนะคะขี้วัวคือปุ๋ยคอกหมักแบบธรรมชาติย่าจ๋าก็เอาใส่ดิน หน้าดินของเราตามปกติเลยเนาะ ย่าจ๋าไม่ได้ลงคลิปซะนานเนาะ เนี่ยค่ะก็ใส่ไปก่อน แล้วนี่ก็กิ่งตอนนะคะ ฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดนะคะย่าจ๋าเพิ่งสั่งมา ก็ไม่มีเมล็ดก็ดีอย่าง เวลาย่าจ๋าเอามาทำน้ำปั่นน้ำอะไรหรือว่าให้ยายกินอ่ะก็ไม่ต้องมีเม็ดก็โอเคอยู่นะคะ ก็ถือว่าดีนะคะรากแน่นๆถือว่ากิ่งสวยเลยนะคะย่าจ๋าจำไม่ได้ว่ากิ่งละกี่บาทย่าจ๋าซื้อมา ก็เด็ดใบล่างออกก่อน อันนี้ย่าจ๋ากะว่า จะตั้งใจปลูกแล้วก็ดูแลส่วนมากย่าจ๋าปลูกอะไรที่สวนย่าจ๋าพวกเป็นของกินเป็นผลไม้นะคะ ย่าจ๋าไม่ค่อยได้ดูแลเนาะปลูก อยากปลูกอะไรก็ปลูกไม่ได้ดูแลเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ คือแรงเราไม่พอแล้วงานมันก็เยอะไม่ใช่ไม่ค่ะย่าจ๋าก็จะใส่ไปแบบนี้เอาดินใส่ไปในถุง ประมาณครึ่งถุงแล้วค่ะย่าจ๋าพับปากถุงเนาะอันนี้ถุงก็เขาให้มา นี่ค่ะรากแน่นๆเลยรากเยอะมากแข็งแรงก็จะวางไปแบบนี้แล้วก็ตักดินใส่ แล้วย่าจ๋าจะคอยอัปเดตดูว่า เขาจะทิ้งใบไหมถ้าทิ้งใบเขาบอกว่าถ้าทิ้งใบก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ก็ไม่เป็นไรค่ะฝรั่ง พอเรารดน้ำไป ใบเขาร่วงลงก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็แทงยอดใหม่ออกมา ย่าจ๋าก็จะกระแทกกระแทกหน่อย คือก็ให้เขาแน่นนิดนึงได้จ๋ายังไม่ได้ปักไม้เนาะเดี๋ยวรดน้ำไปก่อนถ้าเขาลมแรงมันล้มย่าจ๋าค่อยเอาไม้มาปักทีหลัง เพราะว่าตอนนี้ก็คือมันมืดแล้วย่าจ๋าไม่อยากทำคลิปตอนกลางคืนหรอกแต่ว่า คือถ้าแช่น้ำไว้นานเกินไป ย่าจ๋าก็กลัวจะไอ้นี่เนาะเพราะของเราซื้อมาก็อยากให้มันรอด 100% นี่ค่ะ ย่าจ๋าก็ทำได้อันนี้ถุงที่3แล้วเนาะ ตั้งไว้แบบนี้เดี๋ยวย่าจ๋าก็จะยกไปเก็บในที่ร่มก่อนนะคะเสร็จเรียบร้อยละ1ถุง ตอนนี้ย่าจ๋าทำเสร็จไป3ถุงแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ3ถุง ก็เหลืออีกถุงหนึ่งก็คงจะเสร็จก็จะได้เวลา ไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะอันนี้ก็ประมาณ ทุ่มกว่าละเกือบ2 ทุ่มแถวนี้เขานอนกันหมดแล้วค่ะเห็นไหม ย่าจ๋ามาอยู่บ้านต่างจังหวัดย่าจ๋าจะเป็นบ้านหลังเดียวที่นอนดึกที่สุดในละแวกนี้ เหมือนอยู่กรุงเทพเลยย่าจ๋าก็จะนอนดึกแบบนี้แหละ อันนี้เราก็นี่ค่ะทำได้แล้ว3ถุงเดี๋ยวจะอันนี้ย่าจ๋าตั้งใจเลยเนาะ จะเอาให้รอดแล้วได้ผลผลิตแล้วก็จะทำหลุมหมัก ปุ๋ยก่อน ย่าจ๋าจะชำไว้แบบนี้ประมาณสักเดือนหนึ่งวันนี้วันที่25เนาะเดี๋ยวประมาณพฤศจิกาย่าจ๋าถึงจะเอาไปลงจะทำเป็นหลุม หมักดินไว้ให้ดีๆคือจะทำให้ดีที่สุด จะเอาให้รอดให้ได้ผลผลิตเพราะย่าจ๋าซื้อฝรั่งมาปลูกย่าจ๋าปลูกแล้วปลูกเลย ไม่ได้ดูแล เคยใส่ปุ๋ยคอกไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย รอบนี้ย่าจ๋า จะอัปเดตให้ดูแล้วก็ จะทำหลุมหมักปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก แล้วก็ใส่เศษใบไม้อินทรีย์วัตถุในหลุม คือเปลี่ยนดินใหม่ออกจากหลุมนะคะเดี๋ยวย่าจ๋าจะพาไปดูทำคลิปให้ดูเนาะเพราะย่าจ๋าก็ไม่ได้ลงคลิปนานแล้วลงแต่คลิปที่บ้านที่ ไปไม่ค่อยเกี่ยวกับการปลูกเพราะว่าบางทีเราไปแบบแป๊บๆรีบๆไปเอาตะไคร้ไปส่งเขาไปขายไงค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเราน้อยแล้วเรารีบ ไม่ค่อยได้ทำคลิป อันนี้ย่าจ๋าจริงจังแล้วค่ะตอนนี้ถ้าทำบ้านเสร็จตรงครัวเสร็จอะไรเสร็จปลูกก็จะพอมีเวลาว่างก็จะทำชั้นวางผักหน้าบ้านย่าจ๋าจะกล้าผัก ทำตอนนี้ย่าจ๋าทำกล้าผักไปขายตลาดวัดเนาะย่าจ๋าว่าผลตอบรับมันดีเนาะ ดีกว่าเราไปปลูกผักแล้วถอนขายแต่ย่าจ๋าไม่ทิ้งสลัดค่ะเพราะย่าจ๋าชอบแล้วกินยายก็ชอบกินแม่ย่าจ๋าชอบกินแล้วก็คือย่าจ๋าชอบสลัดแต่ว่าผักพื้นบ้านผักสวนครัวย่าจ๋าก็จะไม่ทิ้งเหมือนกันจะทำควบคู่ไปเท่าที่แรงย่าจ๋าทำไหวเนาะทำไปเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวย่าจ๋าจะต่อไปจะมีคลิป ที่สวนที่อะไรออกมาบ้างเดี๋ยวย่าจ๋าขอปลูกฝรั่ง ลงถุงชำก่อนนะคะชำไว้สักเดือนหนึ่งก่อนให้เขาลากเขาเดินแทงยอดย่าจ๋าให้มันแข็งแรงย่าจ๋าถึงจะเอาไปลงดิน พอดีกับหมักหลุมไว้นะคะคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พาชำกิ่งฝรั่ง กิมจูไร้เมล็ดนะคะสั่งมาเอาลงถุงดำเพื่อที่จะให้เขาเลี้ยงให้เขาแข็งแรงก่อนถึงจะไปลงปลูกนะคะเพราะดินของสวนยายจ๋า ไม่ดีมากๆเลยไม่ดีไม่พอยายจ๋าปลูกเราไม่ได้ดูแล ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกไม่ได้คุมฟางคือคุมฟางตอนแรกที่ปลูกค่ะพอฝนไม่ตกมันก็แห้งกังค่ะดินที่สวนยายจ๋ามันต้องดูแลต้องใช้อินทรีย์วัตถุเยอะตรงไหนที่เป็นดินทรายพอฝนตกหนักๆเขาก็จะแน่นรากเข้าไปไม่ค่อยได้ดี ยายจ๋าทุนน้อย แรงน้อยเวลาน้อยแต่ทุกคนมีเวลาเท่ากัน24ชั่วโมงแต่ ภาระของทุกคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะภาระและหน้าที่ ทุนกำลังทรัพย์ ความใส่ใจความขยันของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากันเนาะเราจะวัดกันไม่ได้เราต้องดูที่ ว่า เราจะแบ่งเวลาถูกไหมแต่ส่วนมากของยายจ๋าน่ะ แบ่งเวลาได้ยากมาก คือยายจ๋าจัดสรรเวลายังไม่ลงตัวด้วยแล้ว บางทีก็หลายๆอย่างเนาะยายจ๋าก็ไม่อยากพูดเยอะแต่ว่า ยายจ๋าจะพยายามจัดสรรเวลาให้ลงตัวบางทียายจ๋าก็เหนื่อย เหนื่อยหลายๆอย่างค่ะบางทีเหนื่อยกายไม่พอ เราพักเราหายเหนื่อยนะคะแต่บางทีมันก็มีเหนื่อยใจบ้างก็สู้ยายจ๋าสู้นะคะสู้แล้วจะทำคลิปทำอะไรต่อไปหลายๆอย่าง คือภาระหน้าที่อันนี้มันใหญ่หลวงมาก ใหญ่หลวงมากสำหรับยายจ๋านะคะอาจจะเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับคนอื่นแต่ยายจ๋าก็ไม่ถอยค่ะจะพยายามนะคะยายจ๋าก็ขอกำลังใจทุกๆคนเพื่อนที่เข้ามาติดตามยายจ๋าพาปลูกนะคะช่องนี้เป็นช่องที่ เป็นคนรักการปลูกผักปลูกอะไรทุกอย่างเพาะเมล็ดเพาะผักแล้วรักการขายด้วยนะคะแต่การขายยังดำเนินการไปแบบ สโลว์มากเลยแต่เนื่องด้วยที่ คนเราเนาะใจชอบใจรัก ก็พยายามทำค่ะ ถึงไม่มีเวลายายจ๋าก็พยายามทำจะพยายามทำให้ได้ดีที่สุด จะพยายามจัดสรรเวลาให้ดีมากขึ้นนะคะยายจ๋ากลับมาอยู่ต่างจังหวัดยัง งานยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยที่นั่นแหละค่ะทุนน้อยเวลาน้อย จัดสรรเวลายังไม่ลงตัวจัดสรรเวลาไม่เก่งมากกว่าเนาะ จัดสรรเวลาไม่เก่งทำงานไม่ค่อยเร่งรีบยายจ๋าจะสโลว์มากเลยนะ slow life นะคะ ก็ขอให้ติดตามช่องยายจ๋าพาปลูกไว้นะคะว่าจะดำเนินไปทาง ทิศทางไหนจะแก้ปัญหาอะไรได้อย่างไรบ้างเพราะว่าปัญหาเนาะมันเกิดมาเรื่อยๆให้เราแก้ ปัญหามาปัญญาเกิดขอให้มีทางแก้ เราก็แก้ไปเป็นเปราะๆนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ยายจ๋าพาปลูกก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะคะก็กดไลค์ขอกำลังใจให้ย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เพราะย่าจ๋าก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เก่ง แต่อาศัยว่าลงมือทำความรู้ก็ไม่เคยไปอบรมไม่เคยไป เรียนรู้ที่ไหนศึกษาใน YouTube แล้วก็อาศัยว่าใจชอบใจรักพื้นฐานมาจากพี่สาวที่แสนดีของย่าจ๋า ที่ปลูกฝังย่าจ๋ามาให้มี นิสัยรักการปลูกและรักการขาย คือหารายได้เองโดยไม่ต้องไป ให้พ่อแม่เดือดร้อนตลอดเวลาเนาะตอนเป็นสมัยเรียนเป็นเด็กๆเนาะถ้าเล่าไปก็ยาวนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงไว้แค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามคลิปของย่าจ๋าพาปลูกนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจถ้าใครกดไลค์กดติดตามของช่องย่าจ๋าพาปลูกขอให้ถูก รางวัลที่1วันนี้ทุกๆคนด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะ ขอให้ย่าจ๋าถูกด้วยนะคะ แบ่งกันเนาะ จะได้มีทุนทำเกษตรสิ่งที่เรารักกันนะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะ การปลูกการชำกิ่งฝรั่งกิมจูจากกิ่งตอนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ขอตัวชำอีกกิ่งหนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอแถมอีกหน่อยหนึ่งบ้านใครแมลงเยอะบ้างหน้าหนาวมาแมงบ้านยะจ๋าเยอะมาก เนี่ยค่ะตามพื้นดำๆเนี่ยเปิดไฟไม่ได้เลยแมงเยอะมากตอนเช้ามากวาดเป็นกองเลยค่ะ ก็ลากันไปด้วย แมลง ตัวเล็กตัวน้อยนะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ